แล้วก็ แล้วก็เอาปลูกไว้เรื่อยค่ะ สมมุติว่าเราปลูกเข่งหนึ่งห้าต้นใช่ไหมคะ มันเราก็ถอนถอนออกไปขยายพันธุ์ได้อีกค่ะเนาะมันจะมีสี่ต้นห้าต้น อันนี้มันจะแตกออกเยอะเลยนะนี่ดูมันจะแตกออกเยอะเลย อ๋อใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่น้องเล เอาแต่ใบก็ได้ แต่แต่แม่น้องเล ถ้าถ้ากินแต่ใบอ่ะ ถ้ามันแตกโกนะแม่น้องเลก็แยกปลูกได้นะ มันไม่มีมันมันจะไม่มีหัวนะหอมพวกนี้แต่ถ้ามันดอกเราก็ตัดออกเดี๋ยวมันก็จะแตกออกเรื่อยๆค่ะ ของเพื่อนน่ะ เขาน่ะปลูกในเข่งก่อน ปลูกในเข่งก่อนแล้วก็ปลูกในกล่องโฟมค่ะ เขาจะใส่แต่แก่ปุ๋ยคอกปุ๋ยปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยแล้วก็หมูขี้หมูแล้วก็ทำน้ำหมักสังเคราะห์แสงอ่ะปลูก ปลูกเอาไว้ในกล่องโฟมแล้วก็ตะกร้าค่ะ ประมาณยี่สิบตะกร้าค่ะ เนี่ยเขาได้ขายขายพันธุ์แล้วนะ ขยายขายพันธุ์ให้แม่แก้วโลละหกสิบบาทเนี่ยแม่แก้วซื้อมาเจ็ดโล แต่ว่าปลูกแค่ห้าโลค่ะ อืม ปลูกแค่ห้าโลแล้วทีนี้ก็ เนี่ยค่ะ มันมันก็ได้ผลดีนะ มันอยู่ที่เราผสมดินข้างล่างอะเนาะ อันนี้มันเก็บของแม่แก้วมันเป็นดินทรายเนาะ แต่ด้านที่ปลูกถั่วมันเป็นดินเหนียว มันเป็นคน อันนี้เป็นดินดินเก่าเขาเลย ไม่ได้เอาดินลงตรงนี้ ตรงนู้นมันเป็นดิน ดินที่นั่นนะ ก็มีมะเขือ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูเล้าไก่นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เอาสักยี่สิบนาทีเนาะก็จะลงไลฟ์เนาะ คืออธิบายอันนี้ไปแล้วก็คือ เนี่ยค่ะ พาดูไปแล้วก็ เดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์จะมาลอกต่อแล้วก็ อันไหนมัน มันเหี่ยวแล้วก็ลอกค่ะ แม่แก้วไม่ได้ตัดออกเนาะ เพราะว่ามันก็มันเขาแนะนำให้ตัดมันเหมือนกัน แต่ดูอันที่ตัดแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่สวยเหมือน เหมือนที่ที่เราแบบนี้ค่ะ ดูดิตั้งตั้งดิ่งเลย ขอบคุณสามเลิฟนะคะ อันนี้ก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งตัดไปเมื่อกี้หนึ่งกรัม แม่แก้วปลูกถั่วกับมะเขือเนี่ยปนกันนะ ปลูกถั่วกับมะเขือนี่ พอเราพอเรา แล้วก็มันเทศ ถ้าเราขุดมันเทศแล้วเราก็จะได้กินมะเขือค่ะกำลังดอกเลย แม่แก้วเพิ่งเพิ่งใส่ปุ๋ยคอก นี่นี่มะเขือ เป็นมะเขือม่วงแม่แก้วนะ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ ค่ะ เนี่ยทำค้างแล้วแต่ว่าหนึ่งเดือนแล้วมันไม่ขึ้นเลยมันหนาวจัดค่ะแม่น้องเล ก็เลยไม่ทำคลิปให้ดูค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วพามาดู ตรงนี้ก่อน นี่ถั่วได้ตั้งสองสามเดือนแล้ว ตรงนี้เป็นมะม่วง นี่เป็นมะเขือ ด้านนู้นก็มะเขือ ถั่วนี่ได้กินตั้งแต่เดือนสิงหากันยาค่ะ ยังไม่วายเลย ขอบคุณมากมายนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็น ด้านนู้น ด้านนี้ ด้านนู้น นี่ ด้านนี้ก็เป็นหอมที่ปลูกรอบแรกก็ได้ขยายแล้วค่ะ สองเดือนขยายพันธุ์ นี่ค่ะ อันนี้ได้สองเดือน ตรงนู้นเป็นแตงกวารุ่นที่สอง ตรงนู้นเป็นแตงกวารุ่นที่สองค่ะ ทำละ ตรงนี้เป็นหอมแบ่งกับผักชีลาว อันนี้เป็นรอบแรกของแม่แก้วที่ที่เพื่อนให้มาปลูกค่ะนี่กำลังแตกกอค่ะนี่ เนี่ยกอหนึ่งก็มีตั้งสี่ห้าต้นนะ อันนี้ได้เดือนกว่า เกือบสองเดือนละ เนี่ยแม่แก้วก็มาขยายตรงเนี้ย ขยายออก เดี๋ยวแม่แก้วพามาดูตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเนาะ <laughs> ถั่วแม่แก้วยังฝักยาวอยู่เลยดู ดูค่ะแม่น้องเล ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่มาทำเล้าหมู ทำเล้าหมูตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วก็จะจบคลิปตรงนี้นะคะ ทำเล้าหมูเล้าไก่ ไม่รู้จะเป็นเล้าอะไร ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณคุณอลิสา ขอบคุณคุณมานิต ขอบคุณคุณอัชรา ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ แม่แก้วก็จะขอจบคลิปไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทำไฮไลท์ด้วยค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว ขอตัวลงไลฟ์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอทำ